ไป
ตลาดน้อยก็ ยุดเล่นปีใหม่บ่
ขนสิ่งขนของลงตูบ
ยัง
ไปปิ้งอยู่ตูบ
ว่าตลาดน้อยกับยุดเล่นปีใหม่บ่จะบ่ลงมา
ต้องอาบน้ำแล้วได้
เออมักนาว
มีแต่รังแค
สวัสดีอีกรอบด้วยพี่น้อง
เว้ยกูคนอยู่ไสว่าบัด
ไปต่ำเลยเด้อไปอย่างโอ้ย
รังแคเต็มหมดเลยนะ
ไปต่ำเลยเด้อไปเบิด
ปะปะ
เขาย่างพ่อเด้อเออหิวก็ย่างแล้วเหินห่าน
ลงไปปิ้งอยู่ตูบ ลงไปปิ้งอยู่เถียงพุ่น
ลูกไปก็กินเลยเด้อ
ผักกรอบๆแซ่บๆ
ลูกไปก็กินตับก้อนกันย่าง กันหิวเลยเด้อ เฮ้ยน้ำมากินได้มีน้ำเย็นอยู่ ไปโนดโอ้นี่ได้แล้ว
ฮะ ขึ้นได้อยู่ ปิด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 
โอ้ยรถมันเปลี่ยนยังไงจังไปไป
ไปไปไป <laughs> พุ่น เป็ดกะละมังหนึ่ง ผักกะละมังหนึ่ง ไปไปไปลงตูบ ลงตูบสวัสด ลงตูบน้ำสางพี่น้อง พาแม่เสี่ยวไปกินน้ำสางเลยฮะ โบลาอยู่ซื่อๆ ไปกินน้ำสางใสๆเย็นๆ ใสแห้งเนาะใสแบบเหมือนว่าเอาสารอิหยังลงไปนี่ ความมันใสอะน้ำนะ มันออกบ่อขึ้นเต็มกว่าเก่าแล้วบ่จัก ขึ้นหลายกว่าเก่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ทั้งกินทั้งอาบ
ไม่ใช่นะเฮานะ เต่าเขานะ ขอใส่ยอดน้ำมันนะ
ใส่
รีดมันนะใส่ย
ใส่
กันบ่ แล้วเฮ้ยเอ็ดทางใดซะ
คันบอกเอามาวาง
มัน
บินหนา
ก็ยังว่ามันนี่นั่นเด้แหละมันแดดเอาอยู่นี่แหละไม่เสี่ยวอยู่นี่แหละมันแดดดังเคยเจ้านะ
ลูกเอาไปพุ่นบ่ ไก่นี่เขาก็ยืนอยู่นี่นี่มันจะอายไป
เอา
อย่างนี้แหละ เนาะเอ้ยเอ้ย
เจ้เพิ่นมาเบิ่งที่ดินบ่เฮ้ย เจ้เพิ่นมาเบิ่งที่ดินบ่
เจ๊ยังเจ๊เจ๊อ่ำนะ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นสิซื้อเพิ่นสิซื้อไปเฮ็ดธุรกิจอิหยังเนาะเจ้เพิ่น
บ่เพิ่นสิเฮ็ดหน้าให้ใหญ่เลย
คือคือได้เฮ้ย ถือกระเป๋าแบบว่าย่างมาหาเบิ่งที่ลวดลาวนะที่ดงที่ดิน
ที่ไว้เปะผู้ชาย
อื
เอาที่นะไว้เปะเขาน่ะ
ม
ไม่ใช่เฮ้ยผ้า
เอาที
แทนที่สิขายที่มาเปะผู้ชาย
ไม่ใช่พอเสียผ้าใหญ่เขาป่งให้เฮานะ
บ่นะบ่ได้เอามาได
บ่คือทับจับลงมาให้ข่อยเลย
บ้าเฮ้ยเฮ้ยน้ำนะจี้ใส่หรอ
น้ำนะ
เจ้ากล้ากินดิ เจ้ากล้ากินติ
มันสะอาดกว่าน้ำอนามัย
น้ำรอด
น้ำลอดพื้น
เจ้าอีกเด้อ
แม่นบ่
สะอาดเจ้าเข้าใจบ่
มันเป็นน้ำกั้นกรองไหนน่ะ
<laughs>
อืม
ปี๊ดน้ำ โคตรใสเลยพี่น้อง ใสแห้ง เอากินให้เบิ่งแหน่คนละคนละกระโบก เป็นแต่อยากอาบเนาะ ลงไปแส่นั่น
พวกอันนั้นเขาเบิ่งแล้วนะระหว่างน้ำ
อืมซุมน่ากิน
อันน้ำโรงงานกับน้ำอันนี้
เป็นอย่างไรเฮ้ย
สะอาดกว่า
มันบ่มี มันบ่มีปงมีปุ๋ยซึมมา
มีก็ดีได้สิได้งาม
อืมงามแบบธรรมชาติ ให้แม่เสี่ยว
ให้เขาส่งเราให้กะลายเนาะ
ให้แม่เสี่ยวมาลาไปนอนแซ่
ได้มันออกบ่อนี่นะ
อืมเนาะ
แค่แมตสองเมตรนึงก็ออกบ่อ
เบิ่ง ความใส อิหยังสมาใสคักใสแหน่แท้ ใสแบบใสแฮงเป็นตาอ่อนซ้อนคัก ขขนาดว่าจกลงตื้นๆนะนี่พี่น้อง
จุกลงเลย
ถ้าจกลงเลิกนี่ปี๊ดน้ำมันสิออกบ่อส่ำใด
น้ำมัน
พู้น ทางผู้ก็เฮ็ด ต่อทงต่อท่อพี่น้อง พ่อใหญ่เลิศ สิตำถาบ่ ย่างย่างให้มันได้สัก สักตอนสองตอนก่อนจังตำ มันจะได้มีของแก้ม
อุ้ยไข่บ่บน บอดอื่นเมื่อถึงจะข้าวนะ
ปิดบ่มักนะห้อง
อืมพี่น้อง สองตัว เป็ดสองตัว
ไปเที่ยวบ่
ทางนั้นนอนล่ะ
เอามา
เออเอาสบาย
เอาให้มัน มันหิวข้าวนะ
เอาบ่ไม่ไง
มันก็กินกับอิ่มเป็ดแล้วเนาะพี่น้อง
ฮะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทีมข่าวสักกัน
ชุมเจ้ามาแต่ไส
เอาได้กล้องนั่นเฮ้ยนะ
ให้ข้อยกินแหน่
เอาได้กล้องนั่นเขา เออเข้าว่าสันอันนี้มาแต่บ้านหมกมาแต่บ้าน เอาได้กล้องนั่น
เออสิกินไรไปได้ซ้ำนี่กัน
ดาราสาวเพิ่นสิไปเอาหยัง
แต่มาแก้แล้ว เอามา
เจ้ามาคุงหยังไปพุ ย่างไปพุ
ถ้าเจ้าอันนาเฮ็ดอันนั้นเด็ก
เฮ็ดคอกหมูอะบ่
พ่อแม่เราอันสอบก็บอกโคตรบอกเราคนใช้ซื้อ
พ่อใหญ่เลิศนั่นนะ
เราน่ะ คอยนะ
ไปด้วยบอก
มึงสิย่างไปเบิ่ง
แม่นบ่เขาสลอย
เดี๋ยวมา ได้มากับสลอยบ่
อืมใช่
อ่าคนดังใส่แว่นตานำติล่ะ กันแสง
ว่านไปใส่น้ำตาล
เพราะว่าเฮาเฮาป่าให้มันเหี่ยวแล้วจะมากิน เย็นได้บัดนี้จะคิดฮอดจนสิตาย
มาเฮากินนำแหน่ซิมแหน่ มันอิหยังคือแซ่บแท้
มันหวาน
มันหัวขาวเนี่ย
ของซุ่มของซุ่มเฒ่าของซุ่มสองเฒ่าบ่ว่าสิเป็นอิหยังของกินน่ะแซ่บเบิด
ผักกับว่า
คันว่าผักก็หวานจักเพิ่นจักเพิ่นเอาหยังหด
แม่นบ่ มันย่องกินบ่ก๋วยเตี๋ยว
นั่นเด้
อย่าไปว่าให้เขาดังตื้มนะซุ่มนี้นะ
น่าตุ้ยเนอะ
ว่าแล้วก็ดังตื้มโลดเขาก็อื้อสะอื้นโลด
<laughs>
หัวขาวมันของแท้จะตุย
เออ เบิ่งย่างไปเบิ่งก่อน
จะสมบัติสมเมืองนั่นแหละ
นั่นเด้
กูบ่ยอมผมไปจองหัวแล้ว
ผู้เพิ่นบ่ย่องเขาน่ะเบิดสองหัวล่ะ <laughs>
เอาให้กินเลยกันบ่จะกินเป็นจำเป็นเด้
เจ้าก็ย่างเป็ดย่างให้มันหวานๆเด้อ
อาเต้
จำเป็นได้พอเสียหมูให้กินแล้วก็กิน
เจ้า เจ้าก็ย่างเป็ดให้มันหวานๆได้ไหมเสี่ยว อืม
มันไม่แซ่บก็เป็นน้ำปุกกัว
อืม ถ้ามันแซ่บบ่แซ่บก็เป็น
มันคันมันบ่ข้าวก็เป็นน้ำปุกกัว
ถ้ามันบ่แซ่บถ้ามันบ่แซ่บอย่าไปโทษคนมักเด้อ
จริงห้าร้อยพี่ก็ได้ได้เอาคนน่ะใส่อีกแล้วนะ
ทางไหน ฮะ
พี่ถ้าพี่มันจังห่มไหม
มันสีหมนะตุ้ยปลาประมาณ
บ่
มาเบิ่งไอเลินแล้วใส่ ฝุ่นข้าวโพดพี่น้อง อุ้ยบ่แม่น <laughs> อุ้ยบ่แม่นซะลอย เพิ่นใส่ฝุ่นข้าวโพด <laughs> โดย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 โคล่าไปไหม ไปไหม แม่ไว้ ไปไหมไผเอิ้นนะ ไผเอิ้นนะจะอย่าไปกัดข้าวโพดเขาได้ลูก กัดข้าวโพดเขาบ่ได้ได ใส่ฝุ่นบ่เดียวนี่นั่นนะ
คนถูโฮดมันหะนะ
อืมเปล่งน้ำลง
อุ้ยกับพัดจะผูกมาใส่ทองเสือ ปุยนะ
<laughs>
เพื่อจะออกมาจอบ
เสียยงเสียหญ้าใส่ปงใส่ปุ๋ย
ห้องระบาดเราดูแล้วเราปลูกกำลังโอ้โหแล้วนะปลูกก้อนเรา
เอาน้ำลง
นี่นะ
ปีนี้ ปกติข้าวโพดชุมเจ้าเนาะ ได้ขายแหละเนาะ พวกมันงามนะเออ
ปลูกก้อนหมูนี่นะ
ปีนี้น้ำมันเจ็บ
ปีนี้แบบ
แต่พูดเดียวเลยนี่นะ
มันได้ลงทรงลงซา
ต้องใส่รอบซองมันนี่นะ
มันบ่ค่อยงามพี่น้อง
เบิ่งพวกนี้
ผักซุมเพิ่นปลูกกับปีนี้
บ่งกินเบิดเลยนะ
ปี
อืม
แม่บ่งแล้วไม่ได้ตายเด้อสีนั่นเดียว
อันแรกแต่ว่าเขาจะตุยแต่บ่ได้กินหยังวะ
มาใส่ปุ๋ย
บีบ
มีเอาบ่
ปีกายได้บีแต่บีบ
มันบกลัวหรือหรอ
ถ้าบ่บีบไปกีบเบื้องคนบีบบ่ตายกะ
จังซั่นเลยบ่
โง่นี่แหละ
กันมาใส่ปุ๋ย
<laughs>
ไอ้ลูก เอาหัดย่างคอยไหม
นี่นี่เดี๋ยวหาเขาเบิ่งมัน
เพิ่นยังบ่สิ้น
มันอยู่แถวยอดมันหนามันได้ตายแล้วนี่นะ
<laughs>
จะแซวอยู่ คันมาใช่อย่างนี้
ฮะ
บริหารแดดใส่ปุ๋ย
อืม
ค่ำผัดยากลูก
อืม
โอล่า
อืม
โอล่า
ฮู้จักไดเอิ้นเลาฮู้จัก อืมพี่น้องผักบุ้ง ส่วนแม่เสี่ยวข้อยก็หดผักยามเที่ยง แม่เสี่ยวมันสิตายเบิดได อืม คะน้าดอก งามแฮง หมากเครือเครือ ของเฮาน่ะยังเป็นเบี้ยอยู่ เอ๊ะเอ๊ะอืมอืมอืมชอบไปกินกับส้มตำ เอาใบกระเทียมพี่น้อง แล้วก็ผักบก
จริงๆอยากผักบุ้งนะแต่มันเจ๊เลย
เอาผักซี่นะมีเซียว เอาผักซี่นะไปกินครับ บ่ค่อยงามปานใดเนาะผักปีนี้ มันได้ปลูกหลานำ
แม่น
อืม
คันที่ปลูกตอนเกี่ยวข้าวแล้วขาย
ปี๊ดคะน้า
เริ่มเริ่มอยู่
คะน้า คะน้าไม่เสียวมาละ ยังเต็มนานอยู่ ยังบ่ได้บ่ง
บุ้งบุ้งเมื่อย
<laughs>
บุ้งค่ะ
เพิ่นบ่ได้บ่ง
ว่าอยากไปบ่งอยู่บ่ง
<laughs> บ่งอยู่ไส
บ่งอยู่สวนเด้
โพด ตัวดินงามอีหลีของสวรรค์ มันพ่อน้ำนี่มันได้น้ำ นี่ยังขุ่นอยู่ บ่ใสเท่าของสวรรค์ ไปไปไปย่างพี่น้อง ไปย่าง
เขาอันไปหาใส่เบ็ด
<laughs>
มันจัง
เออวันนี้มันสะท้อนแสงแล้ว
เห็นนะเจ้ามาถ่าย
บ่ได้อยู่ได้อยู่
สาวสาวเกาหลีสีปีกเป็ดป่า
นั่นดิ
จิจ้าเป็นดา
คนนี้จือหวา
ถือเขาหลอก ซุปเปิ้นถือเขาหลอกเอ้า
บ่เด้อ
ก็บ่ซ้อนน่ะเด้ล่ะ
บ่ได้ถือไผหลอกค่ะเด้อ
<laughs> บ่ซ้อนจนเศร้าเป็น YouTube
มันอันนั้นนะ มันมากกันเลย
โอ้ยหอมเด้
คนในฮอนนะครับ
หอมหอม
สาวเกาหลีจะปิ้งให้กิน
ปิ้งเป็ดสองตัว เอามือนี่เจ้ารับบทได้ไหมเสี่ยว
ก็มาก
อืม
สาวเกาหลีจะปิ้งเป็ดให้กินเด้อวันนี้เด้อ
มื้อนี้เจ้าต้องรับบทได รับบทเป็นสาวปิ้งเป็ด เป็ดสองตัว
แน่นอนจ้า
แล้วก็ตำหมักหุ่งส่วนแม่เสี่ยวมาลาเพิ่นไปเก็บผักมาพี่น้อง เพิ่นไปเก็บใบ
บ่
มันจำได้เอาไปจำได้บ่ได้จำกัด
กระทงกระเทียม
อย่างว่าเจ้าถาม
เด้อ
ผักบงผักบง
เจ้าว่า สื่อคนหนึ่งสื่อได้แต่กี่คนหรือหลายคน
เฮ้ยปีกหายเฮ้ย
ป้าน่ะบ่ได้จำกัด
เฮ้ยปีกหายอันหนึ่งไปเอาไป
ตุ้ยเอาหัวก้อนเลยหัวเท่าดีนี้เท่าหัว
ลีน่าเอาไปเอาปีกก่อนเอ้ย
หัวยังทันได้ เป็นอย่างที่ให้มันตก
เห็นบ่บี้มันน่ะตุ้ย
อ๋อ
เห็น
เออทาหัวให้แน่
ย่านเสือไหม้เปื้อนอีกอะ
บ่เด้ออย่ามาหาสอเด้อน้ำเด้อ
ยาเด้อมันนี่ก็สินอนผ่ากินกันเด้อ
ไปอยากจี้แต่ได้ก็เรื่องก็คอยเด้อคอยเอ็นเองเด้อ
นั่นดิ
อืม
เจ้ายาเด้อโอ้ย
อืม ฮะ
มันใหญ่ไหนคนเบานี่
เพิ่นก็อยากเป็นอันแล้วเพิ่นเบื่อพา
อืม อืม
เออ
โมนี่มูทางหลังชุมเฮานี่นะ
อ้าวก็เหมือนปลาละกันเลยเด้
เป็นยาเออเป็นครัวให้เด้แม่ครัว
ไปหาล้างมือไปเด้อ
มันนี่ก็สิพากิน
เฮาผัดบ่ได้หิวอันนั้นมาเนาะ
ไผไผคั่วแซ่ไผปิ้งแซ่กับปิ้ง
บ่ได้เอากระถางลงมาอาเจคันมีกระถางในหันเจ้าหิวน้ำมาพี่
ไม่ใช่
มันก็สิมีอยู่คนป่าแซ่มากแซ่
ในหัน กระถางนะ
โอ้ยวางทางใจได้อย่างเงี้ยนี่
เอา
กระบอกอยู่ว่าลงห้องบ่แป๊บ
มักใส่ใบมะกรูดนำเลยนี่พี่น้อง
ไปนั่งเงี่ยวดูตุ๋ยมันก็ไปเฮ็ดนั่งเงี่ยวเด้อ
คอยกระยานเขามัน
ไอ้สิ
บ่อยากเว้าถึงของความแซ่บ
มีเสียงจะ
อืม
ย่านผู้บ่าวเห็นก้นบ่
กระเป๋าฉันน่ะมองมองบริคอยซัก
บ่ได้สักคือกัน
ทั้งโมง
อากาศ
คือว่าแล้วฉันน่ะไปหาพวกพวกผู้เขียดมองออกแล้ว
เม็ดเจียว ร้านแลนน้ำก้นนั่น
ลาดเลยมัน มันสิไปเหยียบผักเพิ่นอะไรนะ
เฮ้ยเอิ้นเอามันแหน่เฮ้ย
โอ้ย
โคล่าตัวดี
ขึ้นเลย โคล่า โคล่า
ถ้ามึงดื้อเขาไม่เอามึงมาเด้อ
อืมพี่น้อง
เออ
ดีใจว่าสั่น อะไรเพิ่นได้ออกให้แล้ว วันนี้เพิ่นคือสิแปลกโอ้ยเขาคือเอาไปมันมา
อืมแม่นอยู่
มันคือใจดี
ผิดปกติเด้อ เสียวกูไปโพดวัดบ่บ่
คันเขาอาบน้ำให้เขาก็ไปคันบ่อาบน้ำเขาก็
บ่อาบน้ำพายสิเอาเพิ่นไปนำ
ห้องแล้ว อาบน้ำแล้วหู้แล้ว
เขาว่าสิไป อาบให้บักคุณ คุณสักกดกด
น่ากินบ่พี่น้อง
อาบให้กินสักกดกดจอบได้ไหมมันเลย
โอ้ย
เอา
เหี่ยวอยากออกเลย
เอา
มึง
บ่เหี่ยวบ่ดืดบ่ได้อยากไปติเออ
สัมภา ซื้อเกาหลีซื้อหยังสีสันสาม
วุ่นไปนะ
นั่นดิ
โอ้ย เจ้าสินั่งอิหยังแม่เสี่ยวเจ้ายืนโลดมันบ่เห็นนะ โอ้ย
ไปไกลแล้วเด้อหมู่เห็นเด้อ
เออ ไปบ่องผู้แห่งตื่น พุ่น <laughs> นั่งสิไปเหี่ยว โอ้ยจะแม่นไปไกล
ฉันถูกอยากเป็น
<laughs>
ปิ้งเนี่ยจัก
มาแม่อีน้อย
ช้ำครับ
เท้ายากมันดำ
มาหับบท
นั่น
แต่ถ้าอันนั้นเสาคน
ผู้สาวปิ้งเป็ดแหน่
เป็ดนะบ่ดำแต่ว่าย่านนะ
แต่ว่าอันนี้มัน
ไว้
จ้า
นะให้ก็เป็นจิ้วเลยให้ก็เป็นจิ้วเลย
ผู้ โอ้ย
พอดีได้
ชิวอยากเซิง
อืม อย่าคุ้ม
ที่หกสบู่เบนเน็ตมือนะสองสองมือ
มันแห้งก็ยังได้เป็นเม็ดนะ
อืม
อันสีขาวน่ะบ่
อืมพัดขึ้นแต่เก้าดาวหกกว่าบริหก
เฮาเลิกใช้แล้วแต่ก่อนเฮาใช้ตลอด มัน มันแห้งแบบนั้นน่ะ มันเฮ็ดให้หน้าบางแรง แสบ เวลาออกแดดมันก็สิหน้าแดง เฮาก็เลยเลิก
ก้อยแล้วมันก็ติด
อืมเอา
หกสองเทื่อค่ะแบบซิวขึ้นยูยูขึ้น
รถซาเล้งอันนี้บอกไปว่าอยู่
สบายดี
ไสแหละมะคุง
บริษัท
มะคุงบ่ตำบ่
ซาเล้งนี่บอกไปว่าปุ้นใส่อันนี้จ้า
เจ้าสิเอาหน่วยใดไปเอามา
อ้าว
คันยักไส้
บ่
สบายดีเด้อพี่
ก็เอาลูก
เอา
น้อง
บ่ใส่ครับ
บ่
จะตุ้ยจะตุ้ยเจ้าอย่าว่า
เฮ็ดตามให้อัด
หายเป็นขี้มูกไปเด้
แม่เสี่ยว เจ้ามาเบิ่งเจ้าผู้งามนะ เจ้าปิ้งนะคือมันสิบ่ไหม้คือข้อย
หาก่อน
เออมันเป็ดมันบ่มีน้ำมันปานใดแล้วเขาเลยบ่ลอง
มีน้ำมันหยังบ่มันปิ้งยากมัน
ลอกเอาตอนนี้ก็ได้
บ่บ่ต้องลองหรอกเขาอยากกินใหม่ๆ
มือใดวะเขาปิ้งมือใดได้ใช่วะนั่นนี่บ่
อ
เออื
ม
เป็ดอันนั้นตะวอน เมื่อยไอ้วอนมาถ่ายอันนั้น
ปิ้งเป็ด ปิ้งบ่
มันมา
กะปิอยู่เทิง
มัน
จบแล้วบ่
เป็ดมันมัน
เออ
เป็ดมันมันพี่น้องเอ้ย มันปิ้งยาก
คือไม่ยังไม่ได้เห็นอะไร
เราต้องลอก ลอกหนังมันออกมันถึงสิปิ้งง่าย
เรายังมาตัว
คันซั้นมันสิดำ ลงมาอยู่พี้เพราะว่าเย็นแรงเนาะ ลมแรงอีหลี อยู่เทิงเถียงนั่นร้อนร้อน
นั่นเขาก็กินแล้วเนี่ยเขายิ้วแล้วเขาบ่หันสุกหรอก
ไปหาแง่เครียดส่งแตกมาตุ๋ย
โอ้ยอยู่ห่วยบ่ได้อึดน้ำไปนะ
ไปหาเนี่ย
แต่ลายยุดยังเห็น
อันเยอะเอาเกียรนะได้ลายได้แปลงยังนก
ท่าน เออพายังนกเก็บเอาออกน้อยเดียวนึงนะใกล้ๆนะแต่ก็พอได้บ่กินนกก็เป็นยังนก
เบิ่งแน่นะ วันละเงินเงินกัน อืมแบกอาวุธไปหาเยี่ยงนกมาแล้วแล้วเป็ดบ่ตัว
นี่ไงครับ ได้นก ได้นกกดตัวหนึ่งกับนกยังสองตัว
ใกล้นะแตกสวดๆงานใกล้ก็บ่ได้
ใจกันบ่ท่านเว้ากัน
กลางคืนก็มันคือแห่
ตำไม่ไปโพโพฮ้อน
เจ้าไปหาน่ะ เจ้ากินอยู่ถามแหน่
บ่ค่อยสิว่างกินไก่ค่อยไปนั่น
แล้วนกกด
อืม
ซ้ำนกกดของหน้าของบ้านคอยในกลางเว้นหูแล้วหู
ได้เท่าใดก็ให้ผัวเบิด
เป็นนั่นน่ะไปทางจับประชายจ้ะ
อยากพาผัวไปซื่อๆ
นกกดน่ะคือมันบินบ่มีแห้งนี่เนาะนกอันนี้นะ
บินเจิดเว็บลงไปแล้วก็ยาย
อันยามแดดนะมันไปบ่รอดดอกไปไล่จับเอารถ
เจ้า มื้อใดที่เจ้าไปอีกเจ้าถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่เด้อแม่เสี่ยว
ไปกินนะ
เอาถ่ายคลิป เอ่อ ยิงนกกดยิงไก่ป่าน่ะ
มันติดติด
ถ่ายบ่ได้
บ่ได้ห้อยเรือบ่ซุมเจ้า
ถ่ายไม่ได้
เฮาคุดกระดอก
บอถ่ายให้เบิ่งนี่บ่แม่น
ถ่ายให้เบิ่ง เออ
นกกับ
<laughs>
ตาแดงน้ำอยู่กับตายคือเขาว่า
อืม <laughs>
มันมักอยู่ในน้ำ
นกไปหานกมันตามคลองหานะมัน
ไปพี่น้องให้ดาราสาวปิ้งก่อนพี่น้อง น่ากินน่ากิน
นกกระเด็ดเย้านะบอส
นะพี่น้องเนาะ
จะสร้างหอม
แล้วก็สิตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เอาว่าเอาแหไปตึกเอาว่าอะไรจะมามัดใส่บักพริก
มันย่ำนั่นน่ะไปหาไข่นกแถวหาดทรายแถวคลองหั่น
กินกับผักกรอบๆ
เนาะ
คนละบาท
สองเถาหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ
บัดข่อยผู้ขี้ได้ผัดกินบ่ได้นกนกผู้ปี
บ่เด้อบ่กินเด้อ
หนูนะแซ่บเด้อ
บ่เด้อเหม็นหิว
ปิ้งแล้วก็มากอย
ไปจ้าอำลาพาจากแล้วพี่น้องเฮาก็สิปิกนิกกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า
เนาะครับ ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
นอนสบายดีจ้า
อืม